ผมว่ามันไม่ work อะครับ มันต้องเดินไปเลือกเองแล้วเราค่าเที่ยวมันน้อยอะพี่ มันแค่37 บาทลดไม่เกิน5อะพี่
เมื่อก่อนงานลาล่ามันก็มีที่ให้เลือกแบบเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะได้55 บาทแต่ใช้เวลาทีชั่วโมง2 ชั่วโมง
คือแม่งก็ไม่ work อะ
เนี่ยมันดีไหมมันก็ดีมันมีตัวเลือกงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าค่ารอบอะควรจะปรับเพิ่มขึ้นหน่อยให้มันแบบดูสมเหตุสมผลกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วย
คิดได้ไง
สวัสดีครับผมเจเด็กส่งแกนครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมีอัปเดตใหม่นะครับหลายอย่างมากมายโดยเฉพาะงาน mart หรือว่างานสั่งของนั่นเองนะฮะแล้วก็ระบบสแกนหน้านะครับก็จะมาไล่ทยอยคลิปการอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับไรเดอร์นะครับเพื่อนๆ delivery นะวันนี้เรามาเริ่มกันเรื่องของงาน mart นะครับหรือว่างานสั่งของนะงานแบบนี้มีมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับทั้งในส่วนของแอปพลิเคชัน Grab lalamove ตัวเก่านะครับแต่ตอนนี้นะครับ LINE MAN ก็มาเปิดเป็นการสั่งของเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มกันด้วยของลักษณะนะครับแล้วก็การปฏิบัติงานของงาน mart นะครับงาน mart คืออะไรงาน mart นะครับคือส่งของงานจับจ่ายซื้อของนะครับคำว่า mart เนี่ยก็หมายถึงอยู่แล้วนะครับหมายถึงร้านค้านะครับ market นะครับหรือว่าตลาดนั่นเองนะครับงาน mart จะประกอบไปด้วยนะครับก็อย่างที่เขาเขียนไว้นะครับตามนี้เลยก็จะมีพวกอาหารนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ครับผักสดไข่ไก่อุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับผลิตภัณฑ์ความงามครับแล้วแต่ตามที่ระบุนี้เลยนะครับ ลักษณะงานนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายสีส้มนะครับเวลางานเด้งมาเนี่ยก็จะเป็นสีส้มแล้วเขียนว่า mart แล้วก็จะเป็นรูปตะกร้าสีส้มๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเป็นจุดเด่นของสายตานะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะมองทันอยู่แล้วนะครับเราต้องซอยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ใครที่โดนช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะซวยหน่อยนะครับว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเราซอยอ่ะไม่ได้ดูอยู่แล้วแหละ ว่ามันคือสีอะไรนะครับเรากดแค่รับงานนะก็โดนเรียบร้อยไปรอบนะครับสตาร์ทที่37 บาทนั่นเองนะครับ เพิ่มสูงสุดนะครับรอบละ2 บาทจนถึง5 บาทนะครับไม่เกิน42 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นส่งอาหารดีกว่าแน่นอนนะครับระดับความยากง่ายนะครับถ้าโดยรวมของหน้าแอปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ งานส่งสินค้าทั่วไปนะครับก็จะมีบอกว่าต้องจ่ายเงินร้านค้าไหมต้องเก็บเงินเครดิตเท่าไหร่มันจะมี pop-up บอกตามปกติอยู่แล้วนะครับส่วนของแอปพลิเคชันลูกค้านะครับมาตอนนี้ทำการโปรโมทค่อนข้างหนักนะครับทั้งในส่วนของทีม sales marketing ผ่านทาง Facebook แล้วก็ออนไลน์ต่างๆนะครับแอปพลิเคชันของลูกค้านะครับก็จะโดดเด่นมากการสั่งของก็จะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะสั่งค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นลูกค้าครั้งแรกนะครับที่ใช้งาน mart ลดทันทีอีก40 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเรียบร้อยนะครับซอยไม่ดูก็ชีวิตเปลี่ยนครับเรื่องการขนส่งเนี่ยก็จะไม่ยากนะครับว่าเราน่าจะ ส่งได้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่จะให้เราไปเลือกของเองเนี่ยคุณเลือกหมูเลือกเห็ดเป็ดไก่เป็นปะล่ะถ้าเป็นก็ดีอย่างนะครับถ้าสมมุติเขาจัดให้แล้วเราไปเลือกจัดให้แล้วเราไปรับเนี่ยก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าไปเจอร้านที่แบบเราต้องไปเลือกผักชีเองใบโหระพาเองเราทำได้ไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคลนะครับใครที่ มีประสบการณ์ของงานหมาดแล้วนะครับก็คอมเมนต์มาบอกประสบการณ์ในการรับงานหมาดให้หน่อยนะผมจะได้มาปรับปรุงข้อมูลนะครับจะได้รู้ว่างานหมาดเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเคยรับแบบนี้แบบนี้นะครับโอเครบกวนนะครับเลื่อนลงมานะครับกดที่ติดตามให้ผมหน่อยนะเพราะช่องของผมตอนนี้มีคนดูเกือบ300,000 400,000 คนนะครับแต่ว่า subscribe ของผมมีแค่ 2,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับ เลื่อนมากดให้ผมแต่ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้กด sub แค่ดูแล้วกด sub แค่นั้นเองผมจะได้มีอำนาจในการต่อรองนะครับแล้วก็ทำคลิปแบบว่าสาย dark ๆอย่างที่ผมทำประจำเนี่ยต่อไปนะครับยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะทำมากค่ารอบนะครับทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดชีวิตไรเดอร์นะครับประกันชีวิตระดับ rank อีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการจะทำนะครับแต่ว่าต้องการ subscribe แล้วก็ทุนจำนวนหนึ่งนะครับในการทำต่อไปนะก็ก่อนที่จะล่ำลากันไปนะครับก็ไปฟังความเห็นของพี่ๆไรเดอร์ในละแวกที่ผมอยู่กันสักหน่อยนะครับว่างานมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ เห็นยังไงเกี่ยวกับงานไลน์แมนมาด
ผมว่ามันไม่ work อะครับ มันต้องเดินไปเลือกเองแล้วเราก็ค่าเที่ยวมันน้อยอะพี่ มันแค่37บวกลบไม่เกิน5อะพี่
มันจะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ค่อย work อะ
ไม่ work นะ
ราคามันต่ำไป โหดมากคงไม่ไหวอะครับ
น่าจะไม่ไหว ขนาด40กว่าบาทก็ยัง ไม่ไหว
บางทีมันต้องเลือกอ่ะ เมื่อก่อนงานลาล่ามันก็มีนะแบบเนี้ยคือตัวหนึ่งอ่ะได้55 บาทแต่ใช้เวลาทีชั่วโมง2 ชั่วโมงได้อ่ะ แล้วมันกินเวลาเราอ่ะ
เวลาเยอะเกินไปครับเวลาที่เราไปเลือกแล้วก็ กว่าจะเราจะไปส่งอีกเงี้ยมันเสียเวลาหมดแหละ
มันก็พอได้พี่แต่ผมไม่ชำนาญหรอกพี่ผมไม่ใช่ไปไก่ไก่แม่จะจ่ายตลาดผมไม่ค่อยได้จ่ายตลาดไง
ต้องระวัง
พี่คิดง่ายๆพี่ถ้าเขาสั่งซื้อน้ำ2แพ็คผมจะไปยังไง
เออ
ผมแค่มอไซค์อะพี่
ใช
มีกล่อ่งผมถ้าเขาสั่งซื้อน้ำ2แพ็คผมก็ไปไม่ได้แล้วใช่เป็นปัญหาครับ
ยากกว่า มันใช้เวลามันเสีย
เสียเวลานะพี่นะ
รอบ ใช่มันเสียเวลาเราจริงๆ
ไม่ได้ยากอะไรหรอกการขนส่งอ่ะแต่มันจะเสียเวลามากกว่าส่วนมากถ้ามันจะเจอเสียเวลามากกว่า
อืม
คิดได้ไง จริงๆคิดได้ไง
37 บาทลดเติมน้ำมันด้วยนะ
ใช่ครับมัน 55 บาทเหมือนสั่งซื้อมาก่อนมันยังโอเคอยู่นะเริ่มต้น55 บาท
ครับ
โลต่อไปเพิ่มอีก10 บาทเงี้ยยังโอเคอยู่แล้วนี่มัน37 บาทไม่ไหวแล้วเพิ่มแค่ system สูงสุดแค่ 5.5 บาทเอง
ครับ
มันมีอ่ะมันดีไหมมันก็ดีมันมีตัวเลือกงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าค่ารอบอ่ะควรจะปรับเพิ่มขึ้นหน่อยให้มันแบบดูสมเหตุสมผลกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วย
ครับพี่
โอเคปะ
โอ้ใช่พี่
โอเคปะ
โอเคครับ
คือรวมแล้วมันก็ไม่ work
อืมไม่ work นะพี่นะ
ผมว่ามันไม่ work อะพี่
<laughs> กลายเป็น Grab เขายกเลิก Grab มาโดนเราแทน
ใช่มาโดนเราแทน
เรายกไม่ได้ด้วย
ใช่ครับเราก็ยกเลิกไม่ได้
อืม ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ